แทงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลขก็ถูกแต่ขาดทุน
ป้าสั่งผมไปแบบนั้นนะกระซัดเลยเต็มกระถางทูบอะ
กูว่าจะเลิกเล่นหวยแล้วมาทำธุรกิจจริงจังดีกว่า
ทำอะไรดีอะป้าขายลูกชิ้นไหม
ขายลูกชิ้นทำส้นตีนอะไรล่ะ ขายลอตเตอรี่นี่แหละไหนๆก็แทงไม่ถูกเลยขายแม่งเลย
เออป้านี่ฉลาดหลักแหลมเว้ย อ่ะผมเอาด้วยอะ
มึงไปเตรียมตัวไว้เลยกูไปดิวลอตเตอรี่ไว้มึงแล้ว สามพัน ใบเอาไปประเดิมก่อนงวดแรก
จัดไปครับป้าป้าสั่งอะไรผมทำหมด
นี่นะมึงขายของนะมึงใช้สมองนะ ใช้การตลาดอะ
จัดไปป๋าผมเนี่ยจะไม่ทำให้ป๋าผิดหวังเลยสามพันใบ จิ๊บจิ๊บไปขายได้เลยไหมนะ
จัดไป
จัดไป
ใช้การตลาดนะอย่าลืมนะ
โอ้ย
อ้าวมึงกลับมาทำไมล่ะใครเฝ้าแผงลอตเตอรี่อ่ะ
อ้าวแล้วจะไปเฝ้าทำไมล่ะแผงอ่ะขายหมดแล้วก็ผมใช้สมองอย่างที่ป่าบอกการตลาดไงภายในชั่วโมงเดียวเลยเงินเข้าบัญชีให้เรียบร้อยหมดแล้วเช็คเอา
เออจริงด้วยว่ะ
ไอ้หมองไง
เออกูคิดไม่ผิดจริงๆว่ะที่หันมาขายลอตเตอรี่อ่ะแล้วตั้ง สามพัน ใบอ่ะมึงขายภายในชั่วโมงเดียว
เนี่ยป่าผมจะเล่าให้ฟังนะตอนที่ผมเปิดแผงพึบเดียวเลยคนมาลุมซื้ออยู่แต่ผมป่านนี้ไอ้วันบางวันเจ๊งไปแล้วมั้งคุณนี่ลุมกันแทบจะฆ่ากันตายว้ายว้ายฉันขอฉันขอแล้วคนไม่ได้ซื้อน้อยๆอ่ะคนซื้อทีเป็นสิบใบป่ะ
สมแล้วที่กูส่งมึงไปเรียนการตลาดอ่ะ
ก็ผมบอกอยู่ ว่าส่งผมไปเรียนการตลาดได้ยังไงก็คุ้ม ผมไม่ทำให้ป่าผิดหวังหรอก
มึงใช้การตลาดอะไรวะคนถึงลุมซื้อมึงคนเดียว
การตลาดที่ผมใช้อะเหรอ ไม่ยากหรอกป่า ลอตเตอรี่ป๋าโจ้สามใบร้อยโปรโมชั่นวันนี้วันเดียวเท่านั้นแค่ชั่วโมงนี้ชั่วโมงเดียวเอามาซื้อให้หมดแค่ชั่วโมงนี้เท่านั้น ป๋าโจ้ต้องภูมิใจในตัวกูแน่ชั่วโมงเดียวหมด สามใบร้อยเก็บตังค์กลับบ้าน
สามใบร้อย
ใช่ครับป๋า
เดี๋ยวกูเหลือเฮียอะไรวะเนี่ย มึงขายเท่าไหร่นะ
สามใบร้อย
เฮ้ย
กูผิดอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย มึงเล่นกูอีกแล้วไอ้เฟิร์ส เครือข่ายกูจะอยู่ยังไง
เฮ้ย แล้วป๋าจะมาตีผมทำไมล่ะ
กูไปยิงมึงที่กูบุญแล้วสัตบันมา เฮ้ย
โอ้แล้วผมผิดอะไรอะป๋า
กูบอกให้มึงใช้การตลาดการตลาดพ่อมึงเลยทุนกูก็บาทเจ็ดสิบแล้วเฮ้ย
ก็ป๋าให้ผมบอกว่าใช้การตลาดผมก็ตามเป๊ะเลยแบบโปรโมชั่นเลยเปิดตัวสามใบร้อย
สามใบร้อยโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยไอ้เหี้ยไอ้ตายโหง เฮ้ย หมากูนี่ยังมีประโยชน์กับมึงเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
บอกให้ใช้การตลาด ก็มีการตลาด มีโปรโมชั่นสามใบร้อย คนก็ลุมซื้อกันไว้ควัก กลางไม่ถึงชั่วโมงขายหมดเกลี้ยง ไม่เคยจะขอบคุณกันสักคำ
มึงยังไม่สำนึกอีกการตลาดหาอะไรของมึงทำกูขาดทุนเกือบล้านขายสวนน่ะหมดเกลี้ยงเลยขายไม้มึงทำธุรกิจอ่ะ กูไม่รู้จะทำไงกับมึงดีวะ อะไรเท่าไหร่ก็เจ๊งกูมีพันไร่กี่ร้อยไร่ก็จะหมดเพราะอย่างนี้แหละหมดเพราะมึงคนเดียวก็ขายกูก็จะล่มจมหมดแล้ว
ไม่เป็นไรนะป่า
มึงไปเลย เฮ้ย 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 ที่กูมีกี่แพงกี่ไร่กี่ร้อยไร่ก็หมดแล้ว เฮ้ย มีไหมมึงผ่านเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มึงอยู่เฉย นั่งลง เออไอ้นี่เชื่องกว่าไอ้เฟิร์สอีก ไอ้เฟิร์สมึงไปขุดหลุมรอกูเลยนะขุดให้ลึกที่สุด
เอาไปปลูกต้นไม้เหรอครับป๋า
ฝังมึงไง การตายของมึงงวดนี้ อย่าให้กูออกแรง
ฆ่ากูแล้ว
ไปเลยอย่างที่กูสั่งอ่ะ
เอาไปไปไป อยู่ก็เฮียอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เฟิร์สมึงฝากบอกเขาทีดิทำความดีกูมั่ง
ทำความดี
บอกให้เขากดไลค์กดแชร์
แล้วไม่บอกเขาเองอ่ะเขาก็นั่งฟังอยู่เนี่ย
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะช่องหัวกรวยอ่ะกดถูกใจมากดไลค์กดแชร์
ป้าสั่งแล้วขอร้องแล้วก็กดให้หน่อยสิ
อย่าลืมนะกดติดตามด้วยขอบพระคุณล่วงหน้า